สวัสดีครับ สวัสดีตอนแลงๆครับ ถ้ามาเบิ่งเป็ดในฟาร์มครับมื้อนี้ บุญถนอมฟาร์ม ครับ เป็ดไข่ชุดนี้ก็ ปล่อยแล้วครับ ปล่อยให้เขา ลงน้ำให้เขาหากินตามธรรมชาติแล้วครับ ชุดนี้มีอยู่ประมาณหกสิบกว่าตัวครับ เป็นเป็ด พันธุ์ ปากน้ำ เป็ดพันธุ์อีเหลียง เป็ดพันธุ์นครปฐมครับ แล้วก็มีเป็ดไข่อยู่นำครับ แล้วก็มีเพิ่นนั่นก็ เป็นพันธุ์ปากน้ำตัวผู้ที่ บ่ได้ขายออกครับ เป็นตัวผู้แล้วก็เป็นเป็ดพันธุ์ผสมครับ น่าสิเป็นอีเหลียงผสมกับ บางปะกงครับ มีตัวแม่ตัวหนึ่งแล้วก็ตัวนี้ตัวผู้ตัวหนึ่งครับ โครงสร้างใหญ่ครับ เป็ดพันธุ์ผสม หันกะหัวเขียวๆก็เป็น ปากน้ำครับ หัวเขียวสวยงามดี เป็นพันธุ์ปากน้ำครับ เป็นตัวผู้ครับ ตัวเมียขายออกหมด เหลือตัวผู้ สองตัวนี่ยังบ่ทันได้ขายครับ นี่ก็สิปล่อยไว้นี่แหละครับ พันธุ์ปากน้ำสองตัว ครับ ลูกเป็ดก็ปล่อยเขาหากินตาม ธรรมชาติแหละครับ หากินตามธรรมชาติ เดี๋ยวผมสิพาเบิ่ง คอกแยกที่ผมแยกผสมไว้ครับ นี่คอกแรกก็เป็น คอกเป็ด พันธุ์นครปฐมครับนี่ครับ ครับนครปฐมนะครับ สีลายกาบอ้อยนี่ครับ สีสันสวยงามครับ เป็ดพันธุ์นี้พันธุ์นครปฐมครับ สายพันธุ์ที่สองที่ผมสิแนะนำก็คือ เป็ดพันธุ์ปากน้ำครับ คอกข้างๆนี่ เป็ดพันธุ์ ปากน้ำตัวสีดำๆนี่ครับ เป็ดพันธุ์ปากน้ำครับ สีดำๆพันธุ์ปากน้ำครับ สอง แล้วก็ ข้างใน เดี๋ยวพายางไปเบิ่งข้างในครับ เป็นเป็ดพันธุ์ บางปะกงครับ พันธุ์บางปะกงอยู่ข้างใน ในคอก นี่ พันธุ์คือเป็ดพันธุ์ บางปะกงมันก็สิ แยกไว้ต่างหากนี่ครับ ก็ มีแม่เป็ดบาร์บารี่อยู่นำบ่เป็นหยังครับ ตัวเมีย ไข่มันคนละสีอยู่แล้ว พันธุ์บางปะกง บางปะกงแล้วก็สิพามาเบิ่ง ลูกเป็ดครับ เป็นลูกเป็ดที่อนุบาลอีกชุดหนึ่งครับ นี่ครับ ลูกเป็ดชุดนี้ เป็ดน้อยครับ เป็ดน้อย มีเป็ด บาร์บารี่อยู่สี่สิบกว่าตัวครับ แล้วก็เป็ดปากน้ำ เป็ดนครปฐม แล้วก็เป็ดอีเหลียงครับอีเหลียงก็ประมาณห้าสิบกว่าๆนี่ครับ ห้าสิบกว่าๆห้าสิบกว่าตัวนะครับ อยากมืดในจักหน่อยครับ ในอนุบาล ครับแล้วก็มีนครปฐมครับ ปฐม เดี๋ยวพาไปเบิ่งอีก อีกสายพันธุ์หนึ่งครับ ก็คือเป็ดอีเหลียง เป็ดอีเหลียงก็ ผมก็แยกไปต่างหากครับ อันนี้นครปฐมที่มาปนนี่เป็นเป็ดน้อยครับพอดีที่ส่งลูกค้าก็เลย เอามาไว้นี่ก่อนครับกำลังที่ลงส่งลูกค้า ยังพันไข่ครับอายุสองเดือนกับสี่เดือนครับ มาเบิ่งพันธุ์หนึ่งก็คือ พันธุ์เป็ดอีเหลียงครับพ่อแม่พันธุ์เป็ดอีเหลียง ครับ พ่อแม่พันธุ์เป็ดอีเหลียงครับ พ่อแม่พันธุ์เป็ดอีเหลียง ครับ พ่อแม่พันธุ์ ครับพ่อพันธุ์เขา ย่างมาคุณ นี่บาบารี่อยู่ตัวหนึ่ง ครับลูกเป็ดก็ปล่อยให้เขา หากิน ให้กินเศษเขากินหยังล่ะครับเพราะว่าใหญ่ละรอดตายละชุดนี้ ใครสนใจชุดนี้ก็สอบถามได้เด้อครับ สอบถามได้ นี่เป็ดอีเหลียงเป็ดพันธุ์นครปฐมครับชุดใหญ่แน่ชุดนี้รอดตายแล้ว ชุดนี้ บ่ได้อนุบาลนะครับชุดนี้ สนใจสอบถามได้ครับ อีเหลียงก็ใหญ่แล้วครับอีเหลียง ครับอีเหลียง ตัวนี้เป็นนครถมครับนครถม นครถม ครับใหญ่แล้ว เดี๋ยวพาเบิ่งเป็ดพันธุ์บาบารี่ครับพันธุ์ เป็ดบาบารี่ ปล่อยไว้ริมน้ำครับเป็นพ่อแม่พันธุ์ครับพ่อพันธุ์เขานี่ครับ บาบารี่พ่อพันธุ์นี่ครับ ตัวพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ใครสนใจก็ อยากได้ก็สิขายอยู่ครับ กิโลละร้อยครับ พ่อแม่พันธุ์ บาบารี่ครับ ครับ พ่อแม่พันธุ์ ปล่อยให้เล่นน้ำตามธรรมชาติครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้เลยครับ สวัสดีครับ